สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ในรายวิชาศิลปะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องรูปร่างต่างๆ ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และที่มนุษย์สร้างขึ้น แบ่งออกเป็น สาม ประเภทดังนี้ หนึ่ง รูปเลขาคณิต รูปเลขาคณิตคือรูปที่สามารถวัดพื้นที่หรือขนาดได้อย่างแน่นอน และเกิดจากการสร้างของมนุษย์ เช่น รูปสี่เหลี่ยม รูปวงกลม รูปสามเหลี่ยม รูปวงรี รูปหกเหลี่ยม และรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ตัวอย่างผลงานที่เกิดจากรูปร่างที่เป็นรูปเลขาคณิตนะครับ ก็อาจจะเป็นรูปสโนว์แมน ต้นไม้สามเหลี่ยม ต่อไปรูปที่สองนะครับ เป็นรูปธรรมชาติ คือรูปจากสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีขนาดเล็กหรือใหญ่แตกต่างกันไป เช่น ต้นไม้ คน สัตว์ และดอกไม้นะครับ นักเรียนก็ดูนะครับว่าเส้นไหนนะครับ เป็นเส้นต้นไม้ เส้นไหนเป็นเส้นสัตว์ และเส้นไหนเป็นเส้นคนนะครับ รูปผลงานนะครับก็เป็นดังนี้นะครับ ต่อไปรูปที่สามนะครับ เป็นรูปอิสระ รูปที่มีขนาดและรูปร่างไม่แน่นอน อาจจะกว้างมาก ยาวมาก หรือคดเคี้ยว ไร้ทิศทาง เช่น รูปร่างของก้อนเมฆ เกลียวคลื่น เปลวไฟนะครับ ทีนี้กิจกรรมนะครับ จะให้นักเรียนนะครับวาดภาพรูปเลขาคณิตนะครับ ครูก็จะกำหนดให้นะครับ รูปที่หนึ่งนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยม รูปที่สองเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปที่สามเป็นรูปสามเหลี่ยม รูปที่สี่เป็นรูปหกเหลี่ยม รูปที่ห้าเป็นรูปวงกลม รูปที่หกเป็นรูปวงรีนะครับ อย่าลืมนะครับ ให้นักเรียนเมื่อวาดเสร็จแล้วนะครับ ให้ใส่ชื่อชั้นนะครับ ให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ขอขอบคุณนะฮะผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนขอบคุณครับ